ศูนย์เครือข่ายด้านการประมงที่ได้รับการพัฒนาและยกระดับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านประมงปลายน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนายก้องเกียรติ ไกรเมฆ ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีครับ ผมชื่อนายก้องเกียรติ ไกรเมฆครับ เป็นศพกเครือข่ายด้านการประมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ อยู่ที่ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าห้า หมู่ ห้า ครับ ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เลี้ยงปลาสี่ไร่รวมๆแล้วประมาณสี่ไร่ครับ มีสระอยู่ห้าลูกครับ ครับ อีกส่วนนึงครับ ส่วนนอกเหนือจากบ่อปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้จะเป็นสวนอินทผลัมนะครับ ที่เป็นสวนที่เป็นสวนก็ประมาณสักสิบสิบสี่ไร่ครับ ที่แยกเป็นโซนครับ ก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นอินทผลัมครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นมะม่วงมะขามทุเรียนปลูกผลไม้สับๆกันไปครับ หลาย ๆ หลาย ๆ อย่างครับ เป็นเหมือนเกษตรผสมผสานเนี่ยครับสำหรับแหล่งน้ำนะครับ ก็จะมีมีทางเข้าช่องทางเข้าน้ำนะครับสำหรับมาใส่สระเก็บไว้เพื่อใช้สำหรับการเกษตรและก็เพื่อการประมงเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์น้ำด้วยครับใช้ประโยชน์สองทางครับมีทางน้ำเข้าน้ำออกคนละทางแยกชัดเจนครับ เพื่อน้ำเสียน้ำอะไรครับสำหรับด้านการประมงครับ การเลี้ยงปลาก็ก็จะมีการเอาปลามาอนุบาลไว้ก่อน ก่อนที่จะปล่อยลงสู่บ่อน้ำครับ ก็จะมีพวกแหนจอกแหนไว้เสริมตามธรรมชาตินอกจากหัวอาหารนะครับหลักก็จะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับ ก็ปีนึงก็ขายรวมแล้วก็จะแยกอย่างละประมาณร้อยกิโลขึ้นครับเลาะขายตามภายในชุมชนครับ ก็สร้างรายได้ประมาณปีนึงก็ประมาณสักสองอย่างรวมกันก็ประมาณสักหมื่นสี่หมื่นห้าได้ครับ ตรงนี้จะเป็นสระอนุบาลปลาในบ่อดินนะครับ จะมีอนุบาลทั้งในกระชังแล้วก็บ่อดินเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ แต่ โดยรวมแล้วก็ในบ่อดินจะโตดีกว่าครับ โอกาส ถ้าเราไม่อนุบาลเนี่ยครับ มันโอกาสในการรอดที่จะเป็นปลาใหญ่แล้วมันเหลือน้อยครับ แต่หลังจากที่เราได้ทดลองอนุบาลแล้วก่อนปล่อยอย่างเงี้ยครับ โอกาสเปอร์เซ็นต์ปลามัน เพิ่มเยอะกว่ากันนะในการที่เราจะจับขายเนี่ยจะยอดรอดเยอะกว่าครับ ขอขอบคุณ ประมงครับอำเภอชนแดนครับและประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่สนับสนุนงบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทให้มา จัดสร้างทำกระชังเลี้ยงปลา แบบลอยน้ำนะครับ ก็จะมี ส่วนแรกก็จะเป็นเหล็กครับเป็นโครงสร้างเป็นเหล็กครับ เป็นเหล็กกาลวาไนซ์นะครับ และส่วนที่สองก็จะเป็นถังถังสองร้อยลิตรครับสี่ถังครับ แล้วก็จะมีตะข่ายเอ็นโปลี ตาห่าง ตาห่างหนึ่งเซนครับ หนึ่งม้วนนะครับแล้วก็มาเย็บเป็นสามผืนรวมกันครับแล้วก็มาแบ่งแบ่งครึ่งครับ เป็นกระชังครับ แล้วก็เป็นกระชังแบบคู่ครับฝั่งนู้นจะเป็นปลาปลานิลหมันครับฝั่งนี้จะเป็นปลาตะเพียน อัตราส่วน ที่ลองคำนวณไว้ก็ น่าจะไม่เกิน หนึ่งพันตัวต่อหนึ่งกระชังครับ แต่ต้องเลี้ยงระยะเวลาไม่เกินแปดเดือนครับถ้าเกินแปดเดือนมันค่าหัวอาหารมันจะสูงเกินไปครับ